อัดคลิปไปแล้วรอบนึง
ไม่อยากเป็น
บอลมึงอัดเลย
กวาดไปแล้ว
อัดคลิปนะอัดคลิปอะ
เย็นที่เลย
ใครเป็นอ่ะ
โชคดีไม่ได้
คิวเมท
ขอบคุณ
เป็น
ใครเป็น
ใครเป็น
ใครเป็นอ่ะ
ผมเป็นผมเป็น
อ่านับเลย
โอ้โห ขอโทษครับ
ดิวเป็นนะ
สีอะไร
ขอโทษครับ
สีอะไร
ไอ้เทียนี่
สีชมพูสีชมพู
สีน้ำตาล ชมพู
ฮะ
สีชมพูเป็น
สีชมพู
เลนสอนแอบโอ้ย
จำไว้นะ
เฮ้ยนับ
ยังไง นับยัง
นับเลย อย่าฆ่ากูอยู่ห้องพยาบาล
ทิ้งขยะตรงนี้แหละ
อุ้ยเร็วไป
เฮ้ยเร็ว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 
อุ้ยเร็วมาก
เร็วไป
เกิน
เร็วมากเร็วมากเร็วมาก
เร็วจัด
เร็วไปเร็วไปเร็วไปมาดิมาดิมาดิตรงนี้ตรงนี้ ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
เสียใครก็สีม่วง
ขอร้อง
อย่างก่อน
เจ็ดต้องนิ่งไหม
เฮ้ยนิ่งมาแล้วนิ่งมาแล้วนิ่งมาแล้ว
เฮ้ย
อุ้ยตกใจ
เฮ้ยเดิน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 สวนไปเลยนะ
อุ้ยตกใจหมดเลย
ขอทราบข้อมูลตอนนี้ครับ
เฮ้ยเจอแล้ว
เอ้ยตกใจหมดเลยตกใจหมดเลยตกใจหมดเลย ตกใจหมดเลยตกใจหมดเลยจุก
ขอทราบข้อมูล
เชี่
อ่ะ
หน่อยครับตอนนี้สถานะเป็นยังไง
ย
จุกอ่ะจุกอ่ะจุก
บ้างขอสถานะแต่ละคนหน่อยครับ
เฮ้ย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 
จุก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 
จุกอยู่จุกอยู่
จุกอยู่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 
จีจีจี
หาไม่เจอหาไม่เจอ
เฮ้ยอย่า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 
โอ้ยเกือบตาย
ไปไปไป
แค่นี้ก็ไม่ไหวแล้วหรอ
เออนี่ก็ไม่ไหวเหรอ
อยากชอบคำพูดพวกมึงจริงๆว่ะ
บูลลี่เนี่ย
เดินไม่หนักเดินหนัก
ว่าแต่เมื่อกี้ใครตายจังหวะเมื่อกี้แต่
อุ้ยตกใจหมด
ไม่ได้ตั้งใจ
พี่แต่ตายพี่ตองพี่พี่ตองตายไปแล้ว
ต่อต่อแต่อีกแล้วเหรอ เฮ้ย
พี่ตองไหวเปล่า
เฮียกูโดนกระซวกหลังเลยทุกคน
ฮะ ฮะ
ไหวเปล่า
อะไรไหวทำไม
จะเดินฆ่าคนแรกอ่ะ
เฮ้ยไม่เป็นไรหรอก
โดนกระซวกขดหลังมา
เป็นผีดีกว่า
อุ้ยจุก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 
ตอนนี้ผีจริงๆในห้องกูน่าจะนั่งขำ
จุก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 
น่าจะด่าว่ามึงเป็นเชี่ยอะไรอะ
จุกจุกจุก จุกจุกเอาเอารอดรอด ไหวแล้วกูบิดแล้ว
เฮ้ยจุก แล้วก็จะจุกเก่งให้ได้ไปนะนี่
เอ้ยไม่ได้จูเก่งไอเดนมาไง
ออนวาร์ปว่ะ
เออเห็นในมอนมันวาร์ปอีกแล้ว
เอ้ยไม่มานะ
เฮ้ยเจอแล้วเจอแล้ว
ลูก
ตายแล้วเหรอ
ฆ่าชนะฆ่าชนะทุกคนอยู่ข้างล่างระวัง
โอเค ทำ quest สักนิดหนึ่ง
ทุกคนระวังนะ quest
โอ้
ต่อสายไฟอีกแล้วกูยังชอบ
ไม่ได้จูเก่งไอเดนมาหรอกนะเกมนี้จริงก็จูเก่ง
ไม่หรอก
ถ้าถ้ามีที่จุกมึงก็จุกไม่ได้หรอกนะ
อู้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 
อุ้ย
อู้อู้อู้เกินไปเกินไป เกินไป
โอ้เกิดไปเกิดไปอยู่เกิดไป
เกินไป
ไปไหนมาวะ
ต่อสายไฟเสร็จสิ้น
โอ
โอ้ยโอ้ย้โอ้ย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 มาและจ้า
จุกอะจุก
ไปโฟโฟโฟไปต่อมันตามตู้จุ๊
ทันอยู่ทันอยู่
พี่หมอนหนี
อย่าลากใส่ดิ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหาหาหาตอนนี้คือเหลือ quest ใครเหลือ
สวนสวนเลย
quest ใคร quest ใคร
อู้
quest ใครอ่ะ
จุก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 
วัดรอดแล้วเพื่อน
คอมเสียพังชิบหายเลยตอนเนี้ยกูหาเหี้ยอะไรไม่เจอเลยเนี่ย หมดแล้วมั้ง
เออ
quest เราหมดละ
เร็ว quest
วิกกี้
สวน
เฮียโฟเวกจูออฟเดอะเวิลด์วะ
จุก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 
ป่า
เฮ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็นไอ้น้อง
เอ้ยเฮ้ยเหลือคุยใครดีอ่ะ
เฮ้ยเหลือ quest ใครเหลือ quest
ว่า quest กูหมดแล้ว
ไปเดินไปเดินไปเดินหาอยู่ไปเดินหาอยู่
โอเค
เอ้ย
ใครทำใครทำคนสุดท้าย
ไอ้สีเขียวเฮ้ย
กูแหละ
รอมอสเหรอ
เออ
แล้วเขียวโดนไล่ไง
ตอนแรกมันไล่กู
โยกันเดโบ
ไอ้ดิวไอ้ดิวดิวดิวไล่กูว่ากูจุกกูจุกจุก
ฮ่าฮ่าฮ่า เปลี่ยนสีเป็นสีเป็นสี
เลยเลยเลย
สีน้ำตาลอีดะอีน้ำตาลบ้างแล้วเปลี่ยนเสื้อบ้างจำเจเป็นทหารบ้างดีกว่า
กูจะเป็นเพจด็อกเตอร์
ไม่อยากเป็นเลยกูอะขี้เกียจรีบวิ่งไล่จับ
โอ้ยเหี้ย
เออกูชอบจุกอะนั่นไง
แอปเป็นน่ะ
ได้จุกได้จุก
ขอบคุณ
ทอทหารชักว่าว
<laughs> เดี๋ยวอีกเหรอ
จาก
คิวเป็นนะ
เปเปอร์อยู่ข้างบน
น่าสงสาร
ใครเป็นอะ
ใครไปนะ
ผมผมผมเป็นผมเป็นตัวสองสีม่วง
สีสีอะไร ม่วงอีกแล้วเหรอ เอาเลยนับนะ
เมื่อกี้เมื่อกี้มันใส่สีชมพูไงอ่านี่สีม่วงไง
นะ ไวรัสสาม
หนึ่ง สองสามสี่
เออบิดแล้วบิดแล้ว
โอ้โหเร็วจัดจัด
เอ้ยช้าช้าช้ามันก็ได้ช้ามันก็ได้กูบิดแล้ว
ช้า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  เฮียเร็วกว่ากูอีกเฮีย
สาม
บิดแล้วบิดแล้ว
หก เจ็ด
น่าจะ
ตรงนี้แหละเบาๆ
เท่าไหร่แล้ว
แล้ว ตามบ้านเลย
เสียงเบาจัง
ไอ้เหี้ยเอ้ยใครมันขยี้ขยี้อะไรอยู่ข้างๆหูวะ เชี่ยกูตกใจหมดไอ้สี
เฮ้ย
กูหนีมา กูหนีมามึง
อ๋อตามมา
จูกระดับโลก
เอ้า พามาตายชัดๆไอ้เหี้ย
ตายตายละ
โอ้ โอ้ ไม่เอาคนก็ข้ามพูดวะ เฮ้ยอ่าโอ้ยเหี้ยใครตายวะเนี่ย
ไอ้สีตายแล้วเหรอ
เอ้า ตายแล้ว
เหี้ยเดินมันจะเนี้ดีแล้วกูแบบเลี้ยวเลี้ยวเมื่อกี้นี่พวงมาลัยแทบหักอะไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยเอ้ยพาใครยังอ่ะ
เฮ้ยสวัสดี มอสมึงใส่หน้ากากกูอยู่อะ รวมร่างกัน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เชี่ยรวมร่างกันโคตรน่ารักเลย
เอาผมไม่อยู่
เฮ้ย
ผมผมไม่อยู่
เฮ้ย กูหา quest ไม่เจอกูหา
โอ้โห
quest ไม่เจอไอ้เหี้ยชิบหายแล้ว
ทำ quest เร็วทำ quest ก่อนมอส
เฮ้ยสีขาว
อ่ะ
เอา
เอาเอา
ว้า
กดผิด
เอ
เอา
กดผิด
า
ฆาตกรฆาต
skip ไหม skip กดผิด
skip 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 โอ้อย่างน้อยก็ได้อยู่หายใจ
ไอฟิวเป็นแน่เลยเนี่ยโอ้โหฟิว
โอ้โหไอ้เหี้ยกูเป็นก็เหี้ยแล้ว คนฆ่ามึงอยู่เนี่ย
เดี๋ยวพร้อมวิ่งนะเดี๋ยวพร้อมวิ่งนะ
ต้องจูกเลยสินะ
มึงนับถอยหลังอีกเลยสิบวิ
นับสักห้าวิอะนับสักห้าวิ
สิบวิสิบวิ
ห้าวิพอ
ไม่อะมีมันมีคิวคูลดาวน์อยู่แล้วอะ
ใช่ไม่ใช่ อุ้ยจุกจุกจุก
บิสุโรโฮคิว
จุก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 
เฮ้ย
มอสมันเนียนเหรอวะมอส
เฮ้ยโดนแล้วโดนดัวโดนดัว
คือ แค่มึงเชื่อ
วะ
เชื่อ
เหมือนเหมือนพี่อาร์มใช่ไหมที่แบบว่า
เฮ้ย
มึงมึงมึงจงศรัทธา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่างผ่านห้องไฟผ่านห้องไฟผ่านห้องไฟใครอยู่ตรงไหนได้
เนียน
อุ้ยตกใจหมด
ไปทางนั้นออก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  relax relax ออก
เนียน เนียนที่ใจใช่ที่ชุด
ออก
ใช่แล้วล่ะ
วี
กูมีคนสอบวิชานี้ให้พี่อาร์มเอง
เฮ้ยตกใจพี่มอส
วี เลี้ยวสักหน่อยแหม
อุ้ยบิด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  บิดบิดบิด
บิดแล้วบิดอีกอะไอ้เหี้ยกูพูดเลย
สายไฟ
เฮ้ยกูว่า
เอาละ
ยืดหมดแล้ว
กูเหลือภารกิจ
เอาละนะ
อาจารย์สุดท้ายแล้วทุกคน
รอเขามาแล้วเวลาจูกันแล้ว
ออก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 รีบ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 
ของกู
ใช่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 
โอ้โห
นี่ ได้
อุ้ยเสียวเลยเสียวเลย
ไม่รู้อ่ะไอ้เหี้ยมอสตายก่อนนะใครอยู่หน้าก่อนอะ
อย่าตามกู
อยู่ไหนหมดวะ
ไปรวมร่าง
อีกามีหมวก
อยู่ไหนหมดวะ
อีกามีหัวแมว
ไปดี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 นี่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 ไปด้วยกันไปด้วยกัน
โอ้ ยจุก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 อยู่ห้องไฟมันอยู่ห้องไฟ พ่อมึง
ดาวน์โหลดไฟล์อยู่
เดี๋ยวดิมอส
ดาวน์โหลดไฟล์รอกูรู้แล้วอยู่ตรงไหน
ทำเสร็จแล้วเนี่ย
กูรู้แล้ว ซิ่งละ
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยเฮ้ยไอ้บิวไอ้บิวจุกจุกดีสวนไปก่อน
เหี้ย
จุกจุก
จูไปดิจูดิ
สวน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 
จูดิจูดิ
อ่ะจริงอ่ะจริง
บอดี้บ็อกบอดี้บ็อกบอดี้บ็อก
เราน่าจะครบแล้วน่าจะครบแล้ว
บอดี้บ็อก
กูยังไม่เฟซยังไม่ครบเฟซยังไม่ครบ
เฮ้ย
เอ้ย
อุ้ยตกใจหมด
โอ้ย
อ๋ออยู่ตรงนี้เหรอเหรอเนี่ยเนี่ยเฮ้ยของมึงอ่ะ
เกือบตาย ตายเกือบตาย
ดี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 
แขนตกใจหมด
เฮ้ยพี่ฟิวเดินไปแล้ว
นัว นัวเนียหมดเลย
นิ้วเกือบตายเหี้ยกูเดินสวนสวนแบบรวมร่างเลย
สแกนก่อน
อยู่ไหนหมดวะ
แอบเนี่ยเนียน
เชื่อ
แอบแซบแล้วกู
โอ้ย โอ้
คือแบบว่า
ยโธ
นัวเนี่ย เฮ้ย quest
เราเดินดูรอบๆไหมเผื่อ
quest quest กูน่าจะครบแล้วมั้ง
เวสไอ้นี่
โอ้ยเหี้ยแต่มึง warp มาจากไหนอะ
กูว่ากู
เอ้า
ตอนน้องเพลงครบ
กูว่า
อ้าว warp เหรอ
ยังครับ
ไอ้เหี้ยกูกูว่ากูอยู่ cafeteria นะเว้ย ไอ้สัส
อ๋อ
quest quest กู
อ๋อหรือ quest four หรือ quest four
โอเค
เร็ว
ลืมไปเลย
เหลือ quest กูเหลือ quest กูเหลือ
เร็ว
quest กูเหลือ quest กูเหลือแค่สายไฟเหลือแค่สายไฟ
เอ้ยเฮ้ย เอ้ยเอ้ยพี่ฟิวดิไปพี่ฟิวฟิวดิไป
ตามมาแล้ว
สงบใจไว้
พี่รอดพี่รอด
เหลือใครอ่ะตอนนี้ quest เหลือใครอ่ะกูเสร็จอ่ะ
มือโฟจะเดิน โฟเลยโฟเลยโฟปะจูอยู่
ไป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 มันมันหลงแล้วมันหลงแล้วเร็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 วไปทำ
อู้ยอยู่นู่นอยู่นู่น
เออเออ เออกดแล้วครบแล้ว
ไอ เหลือฉันแล้วเหลือฉันแล้วหนึ่ง สอง สาม
เอาละ
สี่
กูจะตายกูตายไอ้เหี้ยเอ้ยกูตายพอดีเลย
<laughs>
อ้าวทำไมกูไม่โหลดอ่ะเน็ตกูหลุดเหรอ
อะไรอะ error อุ้ย
เอ้ย
ไม่
ตกใจ
เริ่มปะ
ไม่ error หรอก
ทำไมอ่ะ
สวน สวนสวนเลยสวนเลย
ทำไมกูกูออกไม่ได้อ่ะ
สวยกระแสทารา
สวนเลย
เฮ้ย
สวนเลยสวนเลย
ตอนนี้เหลือ quest ใครอ่ะ เหลือ quest ใครอ่ะ task complete แล้วอ่ะทำไมเป็นอย่างเงี้ย
โอเคใครอ่ะ
ตองพี่ตองเสร็จยัง
ไม่ task complete ไปแล้ว
เสร็จแล้วเสร็จตั้งนานแล้ว
เดี๋ยวนะ เสร็จแล้วใครวะ
เราก็เสร็จแล้วเว้ย
เหลือใครอ่ะ
กูเสร็จแล้ว
ผมก็เสร็จแล้วแก้ข้อมูลดูไหม
เจ้าของบูมก็เบรกเกนนะ
เนี่ย กูบินกูบินกดเลยกูบินกดเลย นี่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 เช็คเลยกูบินเช็คเลย
ทำไมอะนะเฟซอ่ะ
เฮ้ย quest เป็นเหี้ยอะไรอะลูก
ยังไม่เสร็จนะ
มันไม่น่าจะมีแล้วอะเพราะว่ากูทำเสร็จหมดแล้วอะ
ไม่มีแล้วอ่ะ
เหลือกูปะเนี่ย กูปะเนี่ย เช็คแป๊บนึง
อ้าว
เออ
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 quest ใครอ่ะ
เฟซใคร
เป็นใครวะ
รู้สึกว่ามัน delay delay ชิบหายเลยสัตว์
ดีเลย
delay ซะกูตกใจเลยห่าล่า
เมื่อ เมื่อกี้ใครเสร็จคนสุดท้ายอะ
โดนผมวิ่งหาอยู่สิม
เสร็จ
อ่าฮะ
เราเสร็จบทสุดท้ายเสร็จไปแล้วเรียบร้อยแล้วแบบเสร็จพร้อมอ่ะ เดี๋ยวขอเปลี่ยนเปลี่ยนชุดก่อนนะเป็น
ดูแต่ละคนชุด
ชุดรปภดีกว่าวันนี้เป็นช่างประปา
รู้ไหมว่ามันเด็ดมากเลย
เฮ้ยผมเป็นผมเป็นศาสตราจารย์นะ
แล้วบทนักบิน
กูเป็นนายกแล้วกัน
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยววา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 วเดี๋ยวคลิปกูบินบิว
เบาได้เบาเบาได้เบา
นี่เอ้ากูเป็นนายกเนี่ยไม่เห็นนะ กูไม่
ประธานาธิบดี
ครับ Air Force One Air Force One
กูไม่ ออก กูไม่ออกใครจะทำไมฮะ
เออผมไม่รู้อ่ะ
ผม Air Force One อ่ะ
แล้วผมจะไปรู้ไหมล่ะ
ผมขึ้น Air Force
ก็ผมไม่ออกอ่ะทำไม
เออผมไม่รู้อ่ะ
ก็คุณเมื่อไหร่จะออกอ่ะก็คุณเมื่อไหร่จะออกไอ้
ผมทำอะไรผิดอ่ะผมทำอะไรผิดผมไม่ได้ทำอะไรผิด
ออกเมื่อไหร่จะออกก็
ผมไม่ได้ทำอะไรผิด ผมไม่ได้ทำอะไรผิดผมไม่ออก
เออโอ้โหผมโชคร้ายอีกแล้ว
ใครเป็น
เสร็จเหรอ
ร้อยเป็น
โอเคโอเค
เอาชิบหายละ
ร้อย
ศาสตราจารย์ไปแล้ว
เดี๋ยวนะมอสทางคอม swipe card start reactor
กูยังไม่ได้เป็นเลย
เดี๋ยวมึงบอกไม่อยากเป็นไม่ใช่เหรอ
เออ
ใช่แต่ไม่อยากเป็น
ไปงั้น
เอาละ ได้เวลานับแล้วนะ
นับ มามายืน
นักบิน
หนึ่งสอง สาม สี่ห้าหกเจ็ด
มาเร็วนักนักนักบิน
แปดเก้าสิบ
นักบินอวกาศ
สิบเอ็ดสิบสอง
นับกูตีกูก็ฆ่าเถอะไอ้สัตว์
สามสี่สิบห้าสิบหก
สวัสดีจ้า
เจ็ดสิบแปด
อยู่ด้วยดิเชฟอยู่ด้วยได้ปะเชฟอยู่
เงียบมาวะ
ยี่สิบโอ้ตายซะ
ด้วย
ใช่
เอาเอา
อยู่ด้วยอยู่ด้วย
เอาหาย
ซื้อหมวกเชฟไปแล้วเหรอ
โอเคหาย
ซื้อหมวกซื้อหมวก
นิ่งเลย นี่ไง
เออ ไอ้เชี่ยนายกไอ้เชี่ยนายกตาย
เฮ้ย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 อยู่ตรงโม
<laughs> จะไปไหน เอาเอาเอา
โอ้โหรอบเดียวรอบเดียวผ่านเลยเฮียโคตรเทพ
เชี่ย เลยกระเด็นใส่หน้าเลยอ่ะไอสัตว์
เชี่ยนายก เชี่ยนายกแบกเฮีย
มึงฆ่านายกอุ้ยอ่ะ
เฮ้ยไปไหนหมดวะ
ขอร้อง เอออย่า
ยากหน่อยยากหน่อยแค่นี้ก็ไม่ไหวแล้วเหรอ
อ้าวอ้าวอ้าวมานี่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  มานี่มานี่
อุ้ยรอบเดียวผ่านวะโอ้โหกระเซือก เลือดพุ่งข้ามห้องเลย
เหี้ย
มาไหน
เอ้าเชฟเชฟไปเร็ว
เชฟไปแล้วเชฟหนีไปแล้ว
เชฟตายแล้วเชฟตายแล้ว
เชี่ย นายกตายคนแรกเลยเฮีย
แค่นี้ก็ไม่ไหวเลยเหรอ
พี่แทนหายไปแล้วทหารหายไปแล้ว
เออแค่นี้ก็ไม่ไหวแล้วอะ
เฮ้ยทหารบิดทหารบิดดิเอ้ว
โอ้
มาได้
ทหารบินหนี
ยไม่ทำ ไม่ทำตามคำสั่งเร็ว
ทหารบิดแล้วไม่สนแล้วนายกอ่ะ บิดแล
มอส้
ว
มอสมึงเป็นด็อกเตอร์ด็อกเตอร์เฮียอะไรมีมีมีปลูกต้นไม้บนหัว
เอ้าด็อกเตอร์ด็อกเตอร์ข้างไง
อ๋อ
เฮ้ยมีนักบินนักบิน
เป็นนักบิน
ไปไหนไปไหนกันหมดเนี่ย
มา
เพลงนี้นึกถึงฟิลอะ ไอ้เรื่องที่ฟิลอะ <laughs> ใส่ฟิลเตอร์หัวเหม่งอะเป็นพระ
ฮะ มานี่
ครบแล้วเคยครบแล้ว
ฟิลไหน กูเหรอ
เฮ้ยไปไหนกันหมด
อะไรวะ อาร์
โอ้โห
นะ
reactor กูกูทำไปแล้วไม่ใช่เหรอวะ
เฮ้ยไปไหนกันหมดวะ มานี่ดิ
เอ้ยตอนเดินเฮ้ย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 
เอ้ยเอ้ยเอ้ยไปไหนกันหมดไปไหนกันหมดไปไหนกันหมด ไปไหนกันหมดวะ พวกนี้มัน
ว่ากูทำ
เอ้ยไปไหนกันหมดน่ะ
ว่ากูทำภารกิจเสร็จแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อ้าว แล้วเฮ้ยทหารบิน
ไอ้โบโดนอ่ะ
โอ้
เออ
เป็นนักบินครับ
ไอ้มอสมึงมึงแพ้สี่รอบแล้วเว้ย
โอ้โห
สถิติ
เล่นไม่เป็นนะ
ยัง
อะไรนะพี่อ่ะ
เป็นนักบินในอวกาศ
ทำไมทหารบิดนายกวะ
เมื่อกี้ใคร เมื่อกี้ใครฆ่านายกไอ้สัตว์
อยากซื้อชุดเลยอะโห
เฮ้ยเป็นบริการให้มา
ต้องซื้อชุดซื้อซื้อซื้อในเกมอ่ะ
ผมไม่รู้อ่ะ
เป็นบริการให้มา
ในในบริการอ๋อเย็ดเข้ เอาละพอทุกคนก็
<laughs>
ไอ
เข้าใจ